เรานัดกันแล้ว แต่ว่าไม่ได้ให้น้องไม่ได้ให้น้ำไม่เรียกน้องพี่น้ำผึ้งมา เพราะว่ากลัว เดี๋ยวจะพาดูกันไม่ดีไปอะไรเงี้ย ไม่อยากให้ใครต้องมาลับๆอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่า เออเดี๋ยวรอน้องไปเที่ยวแล้วกลับมาแต่กลายเป็นว่า อยู่ยาวแล้วก็บินตรงจากเชียงใหม่หรือเชียงรายกลับไปที่ญี่ปุ่นเลย
อืม
เศร้าใจเลยนะครับผมอดเจอเลย แล้วก็เชียงรายก็ไกลไกลถ้ามาก็เหนื่อยนะ
อืม อืมใช่ใช่ใช่อืมอ๋อจริงๆ He's so sad. อ๋ออืม Yeah. อืมใช่ใช่私はまたすぐタイに来る予定なので、その時タイミングがあったら嬉しいです。
ฉันวางแผนที่จะมาเมืองไทยอีกครั้งเร็วๆนี้ ดังนั้นฉันจะดีใจมากถ้ามีเวลา
うん。今はね、タイミングが難しい時です。
ตอนนี้เวลาเป็นเรื่องยาก
うん。ねえ、ジョジョ。うん。Next time. 私もまたすぐタイに戻ってこれるように、私の家族と一緒に頑張りたいと思います。皆さんもぜひ私のことを応援してもらえると嬉しいです。
ฉันอยากจะทำให้ดีที่สุดกับครอบครัวของฉัน เพื่อที่ฉันจะได้กลับมาประเทศไทยเร็วๆนี้ ฉันยินดีเป็นอย่างยิ่งหากคุณสามารถสนับสนุนฉันได้เช่นกัน
ใช่ ทุกคนช่วยคุยแน่ช่วยคุยแน่私のことをたくさんの人に勧めてください。 <laughs>
โปรดแนะนำฉันให้กับหลายๆคน
うん。 <laughs> うん。ザラララララララ。私は残り4日間タイで過ごす時間があります。その時間を後悔しないようにしっかりチェンマイで思い出を作って、またすぐに来たいと思います。ソンキャット OK OK January。
ฉันมีเวลาเหลืออีก4 วันในเมืองไทย และฉันต้องการสร้างความทรงจำที่เชียงใหม่โดยไม่เปิดเผยเวลานั้นให้สาธารณชนทราบ แล้วจะกลับมาเร็วๆนี้
ใช่ อืม 目標は1月。
เป้าหมายคือเดือนมกราคม
今回ファンミーティングでたくさんの人に会えたのが本当に嬉しかったです。
ฉันดีใจมากที่ได้พบกับผู้คนมากมายในงานแฟนมีตติ้งครั้งนี้
早い？みんななんで笑ってるの？
ทำไมทุกคนถึงหัวเราะ
ทำไมทำไมอะไรอ่ะ Why, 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 why? <laughs> Very good? จริงๆอ่า。